สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้มาเก็บผักขมจ้า ผักขมเยอะเกินไปนะคะ จะมาถางหญ้าด้วยแหละนะคะ แต่ว่าผักขมเยอะเกินไปนะคะ เราก็จะเอาผักขมออกนะคะ เพื่อจะได้ปลูกผักชีนะคะ ปลูกผักชีเข้าไปเนาะ เยอะมากนะคะ ผักขมเนาะ เห็นไหมคะเนี่ย เยอะอยู่ค่ะ เอาลวกแล้วเอาไปผัดก็อร่อยนะ ผักขมนะ เพราะว่าที่จริงแล้วไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าเห็นญาติผู้ใหญ่เขาทำนะคะ เขาเอาไปกินที่ไร่เนาะ ก็อร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่ ก็เลยรอบนี้ก็กะว่าจะลองทำดูว่าจะอร่อยไหมนะคะ เห็นไหม จะถางหญ้าด้วยแหละนะ เห็นไหม รกมากๆ นะคะ ผักบุ้งเรานี่ไม่เห็นเลยอะ <laughs> รกขนาดนั้นน่ะนะ คือผักบุ้ง ต้นผักบุ้งไม่เห็นเลยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าต้นไหนคือผักบุ้ง แล้วก็ต้นไหนคือหญ้านะ มันรกจริงๆ นะคะ แต่ที่แน่ๆ คือผักขมเนี่ยต้องเอาออกนะคะ ผักขมเนี่ยเราสามารถเก็บแค่ต้นเดียวสองต้นก็เยอะแล้วนะคะ พอแบบมีเมล็ดเนาะ มันก็จะตกลงมา มันก็จะแบบออกเยอะมากนะคะ ผักขมเนาะ นะ เยอะจริงๆ นะ คนที่เขาขายอ่ะไม่พอขายนะคะ เขาบอกว่าช่วงที่แบบไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมนะคะ ขายนี่ขายดีมากนะคะ ผักขมเนาะ ก็จะเด็ดแต่เฉพาะตัวยอดนะคะ จะปลูกผักชีแล้วก็ผักชีลาวด้วยนะคะ เยอะเกินไป กินไม่หวักไม่ไหวละ แต่ว่าไม่รู้สามีเขาจะชอบกินหรือเปล่านะ ผักขมเนาะ เพราะมันจะมีกลิ่นหน่อยนะคะ มันจะมีกลิ่นอันหนึ่งอะนะคะ ที่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่เราจะเอาออกให้หมดเลยนะ มันจะมีสองแบบนะ มันจะมีสีเขียวเนาะ มันสีเขียว แล้วก็มันจะมีตัวสีเหลือง สีแดงๆ แบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้คือตัวแดงๆ นะคะ <coughs> แต่รู้ว่าเยอะมากนะคะ ดูแบบผักบุ้งอะไม่เห็นเลยเนาะ กะว่าจะถางให้หมดนะคะ จะถางให้หมดแล้วก็จะปลูกผักชีนะคะ ก่อนที่เราจะไปแคลิฟอร์เนียกันนะคะ นี่คือเมล็ดผักชีของเรานะคะ เห็นไหม ไม่มีเวลาตัดต่อเนาะ เราก็จะทำเป็นคลิปยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ตัดต่ออะไรเลยเนาะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเยอะ ตัดต่อมันก็จะแบบยุ่งยากอีกนะคะ เอ้า ขนาดเมื่อวานรู้สึกว่าเพิ่งเด็ดยอดไปนะ ยังมียอดเหลืออยู่ ก็เนี่ย หญ้าก็เยอะนะคะ ฝนตกลงมาแล้วหญ้าก็ไม่ตายเนี่ย ที่จริงแล้วต้องเอาไว้ใน ต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ แต่มันก็ขมเหมือนกันนะ ที่จริงแล้วคนม้งเขาเรียกว่าผักขมนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนไทยเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงเนาะ เพราะว่าคนไทยเขาเรียกตัวนี้คือผักขมนะ แต่ว่าคนม้งเนี่ยเขาจะเรียกตัวนี้คือผักขม <laughs> มันแตกต่างปะ นะ คนละแบบนะ แบบนี้ก็ผัด ผัดเนี่ยไม่เคยผัดนะคะ แต่ว่าต้มเนี่ยเคยต้มนะคะ ต้มอร่อย ต้มแบบมันจืดๆนะ ต้ม แล้วก็คนผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะนะคะ คนสูงอายุอ่ะ เขาจะชอบกิน ชอบต้มจืดนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มใสๆเลยแหละนะคะ ต้มจืดกับยอดกับถั่วนะคะ มาต้มด้วยกันจะอร่อยนะคะ แล้วเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นในแบบช่องแข็งได้เลยนะ ตัวนี้นะนะคะ เก็บได้นานนะคะ เก็บได้นานเนาะ นี่จ้า เยอะไปนะคะ จะถางออกนะ จะได้มีพื้นที่ปลูกอย่างอื่นบ้างเนาะ ปลูกอย่างที่สามีเขาต้องการกิน โอเคนะคะ ขอตัวไปถอนหญ้าก่อนเนาะ ถอนหญ้าก่อน ฮะ Careful, baby, careful, baby. Baby, careful, baby, careful.
Hey, you get wet. What? ต้นดอกไม้เราอะ กำลังงามเชียวแหละนะนี่ อันนี้คือดอกไม้ อันนี้คือเมล็ดที่เราเก็บนะคะ เมล็ดที่เราเก็บแล้วเราเอามาปลูกเนาะ นะ ไม่มีที่อ่ะนะคะ ก็เลยปลูกไว้ข้างหลังนี่ แต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่ ถางหญ้านะคะเพื่อปลูกผักชี นะคะบอกคุณสามีว่า ฉันไม่มีเวลาเลยนะ ถ้าเธอมีเวลาก็ไปปลูกผักชีสินะคะ แต่ว่า มันไม่เหมือนกับ เนาะ นะเด็กบ้านเราไงนะ เด็กมิกานี่เขาไม่ค่อยรู้จักปลูกผักชี เขามีแต่อยากให้แม่ทำนะคะ จะได้กินแค่นั้นแหละนะคะ แต่ว่าให้ปลูกเองไหมไม่ปลูกนะคะ <laughs> ปลูกเองไม่ปลูกนะคะ กินเนี่ยกินนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้ให้มันแบบถางหญ้าก่อนออกก่อนนะ แล้วก็ค่อยขุดนะ จะเอาไว้ในถังนี้นะคะ แล้วก็หมักไว้นะ ให้มันแห้งนะ ให้มันแห้งนะ ไม่ใช่ว่าหมักหรอก มันก็ทำแค่ให้มันแห้งเองนะ แล้วก็ปีหน้าก็ค่อยมา ช่วงแบบช่วงร้อนใช่ไหมเราก็จะเอามา ช่วงหนาวหนาวนะคะเราก็จะมาปลูก เอามาปลูก พวกหญ้าพวกแบบต้นพืชที่เรา จะปลูกไว้นะเผื่อว่าปีหน้าจะได้กิน ต้น Daddy mus xab cej os. Cej go school os. Daddy xaa cej mus tom school na ha. เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ <laughs> จ้า อือหือ ที่จริงเราต้องเอาดินมากลบนะคะ เอามากลบนี่ไงนะคะ เอามากลบข้างในนี้นะ เพื่อให้ต้นยอดถั่วของเราเนาะขึ้นสวยนะคะ ถั่วลันเตาเนาะ ไม่งั้นถั่วลันเตาอ่ะจะไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเราไม่มีดินกลบเนาะ นะคะ ถั่วลันเตาของเรา ต้องกลบดินนะคะ เอาดินมาถมหน่อยๆ นะ เอามาแบบสวยๆ หน่อยอ่ะ ให้มันสูงหน่อยอ่ะนะคะ ลันเตามันจะได้สวย Why? What happened? Daddy? Is it Nini? รกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะมาปลูกเป็นผักชี เพราะตรงนี้มันจะดินตรงนี้นะ ตรงสองแปลงเนี้ยนะคะ มันจะดีในการปลูกผักชีมากกว่าฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นเนี่ยปลูกผักชีไม่ค่อยสวย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ ก็เลยต้องปลูกสองแปลงนี้นะคะ สองแปลงนี้ผักชีจะสวย แล้วก็ผักบุ้งจะสวย เพราะว่ามันมีความดินของมันชื้นกว่าสองฝั่งนี้ด้วย ขนาดว่าเป็นผืนเดียวกันนะเนี่ยนะคะ มา ขอทำงานก่อนนะคะ ขอทำงานก่อนจ้า โหเหงือกนี่แตกกักกักเลยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย พอออกได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย จะปลูกผักชีไว้ตรงนี้แหละ ก็เอาผักขมที่เด็ดมานะคะล้างน้ำเนาะล้างน้ำนะ ล้างน้ำให้ดีนะเพราะว่ามันต้นเตี้ยแล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะคะเราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดเนาะ โดยเฉพาะใบนะคะอันที่อร่อยอร่อยก็คือใบนี่แหละนะคะเราก็ต้องล้างน้ำให้ดีๆนะคะ โอเคเดี๋ยวขอล้างก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันว่าทำยังไงต่อนะคะ อันนี้ก็เด็ดเรียบร้อยนะคะล้างอีกรอบนะ เด็ดเรียบร้อยเฉพาะตรงหัวเนาะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ต้มนะคะไปต้มก่อน อันนี้เลยนะคะแล้วก็เราต้องให้มันเดือดแบบนี้นะ เอาผักลงไปนะคะแล้วก็ คนนะคนให้มันสุกนะ อันนี้ก็พอได้แล้วนะให้มันแบบ ลวกหน่อยๆนะให้มันสุกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ตักออกเลยนะคะช้อนออก take it out okay take it out rain ก็วางกระทะเลยนะคะใส่น้ำมันอันไหนก็ได้น้ำมันเก่าก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะน้ำมันเก่าก็ได้นะ หลังจากนั้นก็เตรียมเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะพริกกับกระเทียมตามความชอบความเผ็ดแล้วแต่ตาม ผู้กินนะคะ อันนี้ก็คือ ผักขมที่เราต้มแล้วนะคะต้มโอ้มือดำมาก ล้างเท่าไหร่ก็ไม่ไป มือดำเกินล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออก <laughs> คนขยันก็ประมาณนี้แหละนะคะช่วยไม่ได้ <laughs> นี่ บางคนก็จะกินแบบนี้จิ้มกับน้ำพริกเนาะนะคะ แต่เรานะคะ เราจะเอามาผัดนะ เอามาผัด ซอฟต์นะคะ นุ่ม สุกดีมากมาก ใส่ลงไปเลยจ้า อุ๊ย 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 ระวังมือ ระวังมือ เพราะมันกระเด็นมากนะคะ พริกเนาะ พริกมันเป็นพริกที่เราเก็บนะคะ อันนี้คือพริกที่เราเก็บตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้คืออยู่ช่องแข็งนะคะ ส่วนกระเทียมก็คือกระเทียมที่เราปลูกเนาะ หลังจากนี้นะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักขมของเราเนาะ ใส่เข้าไป โอ้ มีน้ำหน่อย โอเค ใส่ไปเลยจ้า
And she changed her shirt, and then she switched her shirt right in front of everybody. She didn't go to the bathroom or nothing. She just went, you, to her shirt.
Mama! เฮ้ย โอ้ย หอมเกิน หอมเกิน แล้วก็นะ ใส่แค่ oyster นะคะ แล้วก็เกลือนะคะ Put oyster and salt, okay นะ oyster แล้วก็ salt แค่นั้นเอง <coughs> หลังจากนี้ก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผักขมนะคะ ผัดขมเนาะ แซ่บๆ นะคะ เผ็ดๆ <coughs> อร่อยมากนะคะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ ผักขมของเรานะคะ แซ่บๆ จ้า ใครที่ชอบเผ็ดๆ นะคะ
Mommy.
Careful, Ma, you get hurt, okay? You spin the hurt ตา เสียงเจ้าเจ้าของลูกสาวนะ บอกว่า หมุนตัว <laughs> Hurt เหรอ โอ้ ว้าว hurt เหรอ Massage จัว massage จัว โอเค เฮ้ยเนาะ เสียงเจ้าเจ้าของคุณลูกสาวนะคะ หมุนตัวไปถูกนิดหน่อยก็บอกว่าเจ็บมากๆเลยแม่ เออเนาะเนาะเนาะเจ็บมากๆเลยเนาะ โอเคนะคะ มากินด้วยกันจ้า เมนูแซ่บๆนะคะ ง่ายๆเนาะผัดขมนะคะ ผัดขมนะคะ เผ็ดๆจ้า อันนี้คือผักขมนะคะ เผ็ดๆแซ่บๆ อร่อยมาก นุ่มนะ นุ่มแล้วก็อร่อย